ครับคลิปนี้ถือว่าเป็นการมาแจ้งข่าวก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง FC เพชรแสงตะวัน JO2 นะคะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าแจ้งข่าวเรื่องราวของพ่อกานต์ชัยนะคะพี่น้อง พ่อกานต์ชัยนะคะพี่น้อง เพิ่นเองเป็นพ่อฮักของอีหล่าน้อย ได้ดูแลเบิ่งแยงอีหล่าน้อยมาตั้งแต่อีหล่าน้อยเข้ามาสู่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งแรกนะคะ ก็เฮ็ดให้พ่อกานต์ชัยได้ตามติดชีวิตอีหล่าน้อยมาโดยตลอดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความประสบความสำเร็จของการเฮ็ดช่อง YouTube ของพ่อกานต์ชัยก็แล้วกันนะคะพี่น้องเนาะ ณ ซุมื้อนี้บอกเลยว่าไผๆก็อยากจะเบิ่งช่องพ่อกานต์ชัยนะคะ เพราะว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นให้ใจอีหล่าน้อย เพิ่นให้ใจแบบ 100% พี่น้อง ให้ใจแบบใดนะคะ เพิ่นทำการไลฟ์สดนะคะพี่น้อง ไลฟ์สดยายไลนะคะ ก็คือถือว่าเป็นการเป็นศูนย์รวม เป็นเรื่องราวของการสานต่อเรื่องราวของมาลัยของอีหล่าน้อยนะคะ เอิ้นว่ามาลัยออนไลน์ มาลัยจากทางพ่อๆแม่ๆ FC พลังเงียบนะคะ เริ่มต้นมาแบบนั้นนะคะ คำว่า FC พลังเงียบบาด มาเบิ่งกันพี่น้อง แรกๆเลยนี่แอดเพ็ญนี่จำได้เนาะ พอจำได้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าแอดเพ็ญจำได้บ่เบิดก็จั่งใดก็ค่อยคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ พอจำได้ว่าพ่อกานต์ชัยได้เคยไลฟ์สดมอบรางวัลให้อีหล่าน้อยนับตั้งแต่ก่อนหน้าจะปิดฤดูกาล 2 ประมาณนั้นนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องราวของการมอบเป็นมาลัยคนเก่งก่อนเด้ที่แรกๆเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าบ่ว่าจะเป็นมาลัยคนเก่ง มาลัยคนเก่งนี่คือหยัง เวลาอีหล่าน้อยออกเพลง เวลาอีหล่าน้อยมีกิจกรรมใดๆนะคะ ที่ถือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยโดยตรงนะ คำว่ามาลัยคนเก่งนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการปล่อยเพลง ในการปล่อยเพลงแต่ละครั้งนะคะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็สุดแท้แต่พ่อๆแม่ๆสิ สุดแท้แต่พ่อโจ พ่อนนท์ เพิ่นสิเป็นผู้มาแบบชนิดที่ว่าจะให้อันนั้นจะให้อันนี้กับลูกสาว พ่อๆแม่ๆ FC ก็ย้านลูกบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ ถ้าหากว่าฮอด 1 วัน 1 ล้านวิว สิให้ทองคำลูกเท่านั้นเท่านี้ เพิ่นสิเว้าไป แม่นบ่ล่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าให้พ่อๆแม่ๆได้ลุ้นซอยกันเนาะ อันนี้ก็บ่ว่ากันด้วยความฮักความแพงนะคะพี่น้องเนาะ บัดนี้สำหรับพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็มาเริ่มเฮ็ดมาลัยคนเก่ง มาเริ่มเฮ็ดมาลัย คือเวลาเพิ่นเริ่มนี่ก็คือเพิ่นจะไลฟ์สด แล้วก็มีการมอบมาลัยให้กับอีหล่า สะสมกันไปจักมื้อจักมื้อนะคะ แล้วแต่ อันนี้คือเรื่องราวของการไลฟ์สดของพ่อกานต์ชัยเด้อพี่น้องเด้อ ต้องคอยติดตาม หลังจากจะมีมาลัยคนเก่ง แล้วก็มาลัยช่วงปิดฤดูกาลนะคะ พี่น้อง นี่ ช่วงปิดฤดูกาลนะคะ พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิซอยอีหล่าน้อย ในช่วงแบบนี้ ก็อาจจะกำหนดว่าขอเท่านั้นเท่านี้ ลองมาลุ้นเบิ่งว่าจะได้บ่นะคะ จนในที่สุดนะคะ บ่ว่าจะเป็นปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาลนะคะ พี่น้อง เปิดฤดูกาลของช่วงเปิดปิดฤดูกาลวง บ่ว่าจะเป็นช่วง เอ๊ะ รู้สึกว่าจะเป็นฤดูกาล 2 นะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาลนะคะ วันเกิดอีหล่าน้อยนะคะ พี่น้อง ให้บอกว่าไล่มานี่หลักล้านทั้งนั้นเลยนี่พี่น้องนะคะ เรื่องราวของการปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาล แล้วก็มาเปิดฤดูกาล <laughs> โอ้ย ดอยแฟนก็จำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าย้อนไปเบิ่งกันแล้วกัน เรื่องราวของพ่อกานต์ชัย ลาวเฮ็ดให้อีหล่าน้อยแบบ เอิ้นว่าหยังล่ะ แบบบริสุทธิ์ใจนะคะ พี่น้อง ก็เลยได้ถือว่าเป็นเรื่องราวของการไลฟ์สด ที่พอรู้กันว่า ถ้าสมมุติว่าอีหล่าน้อยสิมีกิจกรรมใดๆ ในเรื่องราวของแต่ละช่วงจังหวะนะคะ อย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะ พี่น้อง ก็จะเห็นเรื่องราวของมาลัยที่จะจัดให้อีหล่าน้อย คือมาลัยคนเก่ง แม่นบ่ล่ะ อีหล่าน้อยปล่อยเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นมาลัยคนเก่ง แต่จริงๆ ก่อนหน้านั้นเพิ่นเตรียมไว้ให้แล้วว่าเป็นมาลัย เพิ่นบ่ทันได้ฮู้ว่าจะปล่อยเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเป็นมาลัยสำหรับวันที่อีหล่าน้อยเฮ็ดบุญกฐินนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นก็มีการว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองคูพร้อมนะคะ แอดเพนเองก็ได้ลงคลิปไปย้อนเบิ่งก็ได้นะคะ พี่น้อง ก็จะมีมาลัยสำหรับวันที่ 1 ที่เตรียมไว้ว่าจะไป พ่อกานต์ชัยก็มีการไลฟ์สด ไลฟ์สดได้ประมาณครบ 100,000 คะแนนนะคะ พี่น้องที่เตรียมไว้ บาดนี้พออีหล่าปล่อยเพลงบาดนี้ สาวส่ำน้อยคอยฮัก พ่อกานต์ชัยก็มาไลฟ์อีกเพื่อเป็นรางวัลคนเก่ง เห็นบ่คะพี่น้อง มาเป็นมาลัยก็มาลัยคนเก่งอีก ก็ประมาณ 150,000 คะแนนประมาณนั้นนะคะ แล้วบัดนี้ในช่วงมื้องานก็มีการมาไลฟ์ทำบุญอีกพี่น้อง เห็นบ่คะ ลำดับให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ มาไลฟ์ทำบุญ พอมาไลฟ์ทำบุญก็สิมีว่า ส่วนนี้ทำบุญ ส่วนนี้ให้อีหล่าน้อยอีก ได้มาตื่มอีกเป็นแสนพี่น้อง เอา เป็นเท่าใดแล้วพี่น้อง ได้มาตื่มอีกประมาณแสน แล้วมื้อบุญซะแท้อีกเด้บัดนี้พี่น้อง มื้อบุญซะแท้กะมีการมาลัยอีก คือจริงๆ ตอนหัวแลงของมื้อบุญ ตอนหัวแลงของวันที่ 31 เนาะ เอา กะมาอีกเป็นแสน ทั้งทำบุญอีกก็เกือบแสนนะคะพี่น้อง เพิ่นสิแยกเป็นสองอย่างเนาะ บัดนี้พอฮอดมื้อบุญบัดนี้ ก็มีการมาไลฟ์สดอีกบัดนี้พี่น้อง มาไลฟ์สดอีก อีหล่าน้อยก็ได้ตื่มอีก ก็เกือบแสนอีกพี่น้อง เบิ่งดู เฉพาะมาลัยของพ่อกานต์ชัยนี่เกือบ 500,000 พี่น้อง คิดเบิ่ง นี่คือพ่อฮักของอีหล่าน้อย เพิ่นจัดให้อีหล่าน้อยทุกโอกาส แล้วบัดนี้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือจะมาบอกว่า เพิ่นสิเริ่มไลฟ์สดมื้อนี้พี่น้อง วันที่ 8 เป็นต้นไปจนฮอดนะคะพี่น้อง จนกว่าสิฮอดมื้อใดล่ะบัดนี้ เพิ่นพร้อมที่จะไลฟ์สดตรงนี้เพื่อกิจกรรม พ่อกานต์ชัยเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเริ่มต้นไลฟ์สดนะคะพี่น้อง นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเพื่อวันขึ้นบ้านใหม่ของอีหล่าน้อย พี่น้อง วันที่ 1 มกราคมเด้อพี่น้อง อย่าลืมนะคะ พ่อกานต์ชัยเพิ่นเปิดให้สู่คนได้มอบมาลัยออนไลน์กับอีหล่าน้อยนะคะ แล้วเพิ่นก็มีการตั้งเป้าหมายไว้นะคะพี่น้อง อยู่ที่ 300,000 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันดันๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้อีหล่าน้อยได้มีมาลัยวันขึ้นบ้านใหม่นะคะพี่น้อง ให้ผ่านไปทางช่องทางของพ่อกานต์ชัยนะคะ กานต์ชัยลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ ตามนั้นนะคะ หากว่าท่านใดเข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านใดยังบ่ทันได้กดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ หากว่าอยากแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะพี่น้อง ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญนะคะพี่น้อง ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะพี่น้อง เชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABG
ABG
โอ้ ABG ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ